ความเคลื่อนไหวของแต่ละคู่นิดนึง
ครับ
อย่างอีซีเพื่อตำรวจอย่างที่คุณตู่บอกไปก็คือจะทดลองนักเตะใหม่หลายคนเลยนะครับที่จะเข้ามา ทดสอบฝีเท้ากับทีมโดยเฉพาะในรายของเฟลิเป้เดซูซ่าคัมโปสนะครับศูนย์หน้าที่เข้ามาร่วมทีมในเลกที่2ก็ปรากฏว่าตอนนี้ยังมีปัญหาเรื่องของวีซ่าการเดินทาง
ครับ
นะฮะ
ก็คือว่าจะเดินทางถึงวันพรุ่งนี้แหละแต่คราวนี้ก็ต้องดูว่าโค้ชวังเนี่ยจะพอใจมากน้อยแค่ไหนคือยังไม่ได้เซ็น
ครับ
แต่คาดว่าเนี่ยนักเตะรายเนี่ยน่าจะเข้ามาแทนฟิลิเป้เฟเรล่าซึ่งบาดเจ็บหนักแล้วก็พักยาวไปทางฤดูกาลแล้วนะครับ
ครับ
ก็มาติดตามดูกันประวัติก็ถือว่า น่าสนใจไม่น้อยนะครับเคยเล่น
เป็นชาวบราซิลนะ
ใช่ครับเล่นในลีกสูงสุดของโครเอเชียกับไฮดุกสปลิตนะครับแล้วก็
ครับ
ผ่านก็เล่นกับเวลลิงตันฟีนิกซ์ทีมดังจากออสเตรเลียรวมทั้ง ทีมดังจากซาอุดิอาระเบีย อย่างอาริสแล้วก็อาเวดานะครับ
ครับผมมาดูข่าวสารกันต่อดีกว่าคุณตู่ไปดูกันที่ทางฝั่งของอาร์มี่ยูไนเต็ดกันบ้างนะฮะเกี่ยวกับทางแดเนียลบลังโก้นะครับกองหลังตัวเก่งของทีมนะฮะก็ออกมาเผยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคยคิดที่จะแยกทางกับอาร์มี่ยูไนเต็ดด้วยนะครับ
ครับ ครับ ครับก็สาเหตุเป็นเพราะว่าในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยแทบจะไม่ได้ลงสนามเลยนะไม่มีส่วนร่วมกับเกมเลยครับในเรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากคุณไตรสิทธิ์ทองแดงนะครับซึ่งเป็นผู้จัดการส่วนตัวของนักเตะรายนี้ครับคือเป็นผู้ที่นำดานิเอลบลังโก้เนี่ยมาเซ็นสัญญากับทางอาร์มี่ยูไนเต็ดนะฮะพอไม่ลงสนามหลายๆนัดเข้าครับทางบลังโก้ก็มาขอคำปรึกษาอยากจะขอย้ายทีมหลังจากจบเลกแรกไปแล้วนะครับก็คือว่าช่วยหาทีมให้หน่อยนะไปขอคุณไตรสิทธิ์มานะฮะแต่พอ ช่วงที่อเลสซานโด อัลเวสครับเซนเตอร์ฮาล์ฟชาวบราซิลของอาร์มี่ยูไนเต็ดบาดเจ็บเนี่ยก็ทำให้ดานิเอลบลังโก้สามารถสอดแทรกเข้ามาเป็น 11 ตัวจริงของอาร์มี่ยูไนเต็ดได้
ครับ
แล้วก็ได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องเลยนะครับกลายเป็นส่วนสำคัญเพิ่งทำประตูแรกไปเมื่อนัดที่แล้วนะเกมที่เสมอกับ TDM ไป 2-2 นะครับแล้วก็มีส่วนสำคัญครับที่ทำให้อาร์มี่ยูไนเต็ดเนี่ย
ครับ
clean sheet 4 นัดจาก 7 นัดหลังสุดเลยนะ
ครับ
ครับก็ตอนนี้เนี่ยการแข่งขันในทีมอาร์มี่ยูไนเต็ดมีค่อนข้างสูง อย่างตำแหน่งกองหลังเนี่ยนอกจากดานิเอลบลังโก้แล้วนะครับอเลสซานโด อาเวสตอนนี้ก็หายเจ็บกลับมาแล้วด้วย
ครับ
แต่ว่าโอกาสที่ทั้งคู่จะได้ลงสนามพร้อมกันมีค่อนข้างน้อยเพราะว่ามันจะไปเปลืองโควต้าต่างชาติของตำแหน่งกองกลางนะครับ
เพราะว่า ใช่ ถ้าเกิดชัยวัฒน์นาคเอี่ยมไม่เจ็บหรือว่าไม่ติดโทษแบนเนี่ยก็คงจะเป็นคนใดคนหนึ่งที่ได้ลงสนาม
ครับ
และดูแล้วช่วงหลังนี่ก็จะเป็นแดเนียลบังโก้นะที่แกโชว์ผลงานได้ดีนะครับจริงๆเนี่ยอเล็กซานโด
ครับ
อัลเวสเป็นกองหลังตัวหลักตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว
ครับ
แต่ว่าพอเจ็บไปเนี่ยก็ถือว่าหลุดจากตำแหน่งตัวจริงไปเหมือนกัน
ครับ
นะครับมาดูข่าวของทางฟุตซอลกันบ้างนะครับวันนี้ทีมทสอาแบกลงอุ่นเครื่องด้วยนะฮะ
ครับ ก็ลงอุ่นเครื่องก่อนที่จะเดินทางไปคูเวตวันศุกร์นี้แล้วครับทสแบกนะครับอยู่ในชุดเสื้อสีแดงเจอกับทีมชาติชุดมหาวิทยาลัยโลกนะครับในชุดเสื้อสีน้ำเงิน
ครับ เมื่อกี้เห็นแวบๆมีนักเตะใหม่ด้วยนะหัวใสๆอ่ะใช่ไหม
ครับพัสซารินโยนะครับเป็นนักเตะที่ ค่าเหนื่อยแพงสุดในประวัติศาสตร์
นี่เดี๋ยวดูลูกยิงลูกนี้
ปึ้ง
โอ้โหไม่ธรรมดานะ
นี่ครับ หลายๆคนถามว่าอายุ36ปีค่าเหนื่อยแพงไปหรือเปล่า 5,000 ยูโรนะครับ
ครับ โอ้ลูกยิงเมื่อกี้ในตอบได้ชัดเจนเลยนะสุดยอดจริงๆนะ
ครับ ก็เป็นทางทสแบกที่เหนือกว่านะครับตลอดทั้งเกมครับได้ประตูแรกอย่างที่เห็นไปแล้วนะจากพาซาลินโยครับก่อนที่
ครับ อืม อ้าวแล้วณัฐวุฒิหมายลานมาทำอะไรครับเนี่ย
ยืนตัวมาครับก็จะไปกับทสแบกด้วยนะฮะ
อ๋อ อืม
ประตูที่เหลือเนี่ยก็จะมาจาก ลูกยิงของเกียรติยศแชล่มเขตนาทีที่17สุภวุฒิเถื่อนกลางนาทีที่17กับ19นะครับ
ครับ อืม
แล้วก็พาซาลินโยเนี่ยมาปิดท้ายในช่วงครึ่งแรกครับ
ครับ
ครึ่งแรกเนี่ยทสแบกนำไป5-0เข้าสู่ช่วงครึ่งหลังนะทสแบกพยายามหมุนเวียนผู้เล่นลงสนามหลายคนเพื่อทดสอบระบบนะครับ ทำประตูเพิ่มได้อีกจากกฤษดาวงแก้วนาทีที่36 จากนั้นครับทีมชาติไทยชุด
ครับ
มหาวิทยาลัยโลกซึ่งจะไปแข่งที่โปรตุเกสนะในช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมเนี่ย
อืม
ได้2ประตูจากเอกสิทธิ์แก้วคงเมืองแล้วก็สิทธิชัยประสงค์สิงห์นะครับซึ่งเป็น 2นักเตะของทีมสมุทรสาคร
ครับ อืม
ทสแบกมาได้ประตูปิดท้ายนะครับจากพนมกรสายสอน
อืม
ซึ่งก็จะลงแข่งให้กับทสแบกในชิงแชมป์เอเชียเนี่ยเป็นการ อำลากีฬาฟุตซอลแล้วก่อนที่จะหันไปเล่นฟุตบอลอีกครั้งหนึ่งกับทีมอินซีเพื่อนตำรวจ
ครับ อืมนะครับ
โปรแกรมของทสแบกในการแข่งชิงแชมป์สโมสรเอเชียนะครับวันที่1กรกฎาคมพบกับออสปอร์ตจากเลบานอนครับ2กรกฎาคมพบกับนาโกย่าโอเชียนแชมป์เก่าจากญี่ปุ่นแล้วก็วันที่3กรกฎาคมเนี่ยจะพบกับอาดุทัชเคนจากอุซเบกิสถาน
ครับ
ซึ่งในทัวร์นาเมนต์นี้ผมเองก็จะเดินทางไปกับสโมสรทสอาแบกด้วยนะครับ
อืม
ก็มั่นใจได้นะมีข่าวสารความเคลื่อนไหวมาให้ได้ติดตามรับชมกันตลอดครับ
ครับผม
แล้วในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการประกาศ 14 ผู้เล่นที่จะเดินทางไปคูเวต
อืม
คือตอนนี้ ซ้อมกันทั้งหมด 16 คน
ครับ
ใครจะเป็นผู้โชคร้าย 2 คนเดี๋ยววันพรุ่งนี้รู้แน่นะครับ
อืมนะครับอ่ะ